ขอเชิญทุกท่านชมละคร เอ่ยชมละคร
สวัสดีจ้าน้องๆ
ค่ะ ชื่อนางสาวกัญจนาสงสารนะคะ ชื่อเล่นชื่อปื้มค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับพวกเรานะคะนิธิสาแสนกล้าค่ะ
และศศิการสิงห์คูบอลค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่อำเภอแหลมสิงห์นะคะ จังหวัดจันทบุรีค่ะ
ว่าแต่ว่าเรามาทำอะไรกันที่นี่คะคุณนิธิสา
ดิฉันจะพาคุณสัสิการนะคะ แล้วก็ผู้ชมทุกท่านนะคะ มาดูวัฒนธรรมของคนจันทบุรีนะคะ พิเศษมากๆเลยค่ะ มีแค่ที่นี่ที่เดียวนะคะ
แล้ววัฒนธรรมพิเศษนั้นคือวัฒนธรรมอะไรกันคะ
ถ้าอยากทราบแล้วแล้วก็นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะพาคุณสัสิการนะคะ แล้วก็ผู้ชมนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ไปค่ะ
ไปเลยค่ะ
วัฒนธรรมที่เราพาทุกท่านมาชมในวันนี้นะคะ ก็คือละครเท่งตุ๊กนั่นเองค่ะ อันเป็นวัฒนธรรมสำคัญของชาวจันทบุรีนะคะ จะมีความเป็นมาอย่างไรบ้าง และจะมีเรื่องราวอย่างไร วิดีโอนี้มีคำตอบค่ะ
วันนี้นะคะเราก็อยู่กับครูมนัสไทยทักนะคะ เป็นหัวหน้าละครเท่งตุ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าน้องๆ
พวกเรานะคะเป็นนักศึกษาพยาบาลศาสตร์บัณฑิตชั้นปีที่สองนะคะ จากวิทยาลัยพยาบาล Phrapokklao จันทบุรีค่ะ วันนี้จะพาทุกๆคนนะคะ มาทำความรู้จักกับละครเท่งตุ๊กค่ะ
คะละครเท่งตุ๊กเนี่ยมีความเป็นมายังไงบ้างคะ
มีความเป็นมาของเป็นเป็นเป็นรุ่นของโบราณโบราณเขามาว่าให้อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยประจำหมู่บ้านเอาไว้ เดี๋ยวมันจะสูญหายไปเด็กหลังๆก็จะไม่รู้จักกัน พอปู่ย่าตายายตายแม่เขาก็เลยสืบทอดมา พอแม่เสียแม่เขาก็เลยปล่อยวิชาอันที่เป็นเท่งตุ๊กก็บอกมันเป็นประจำถิ่นของหมู่บ้านเรือแตก อันเป็นที่มาที่ไปของในหมู่บ้านตำบลบางกะชัยที่อยู่หมู่บ้านเรือแตก มีเรือสำเภามาล่มอยู่ที่กลางทะเล แล้วก็มีเป็นแบบมีสมอเรือที่เขามาภาคทฤษฎีเขามางมไปเนาะ งมไปไว้ที่กรุงเทพก็มี แล้วก็เอาไว้ที่ที่จันทบุรีเราตรงค่ายเนินวง
ค่ะ
อ่าแล้วก็มีเหลือของละครชาตรีเนี่ยเป็นภาพอนุรักษ์เอาไว้
ทำไมถึงมีชื่อว่าละครเท่งตุ๊กคะ
ที่ว่าเป็นก็ชื่อว่าละครเท่งตุ๊กอ่าใช้โทนกับกลองเนี่ยไม่ใช่ว่าจะหาซื้อได้ง่ายเขาก็เอาไม้มาถากเอาเองทำเป็นรูปโทนทำเป็นรูปกลอง แล้วเขาก็จะหาหนังวัวหนังควายอะไรพวกนี้มาขึง ทำเอาเอง แล้วว่ามันเป็นชื่อเท่งก็คือว่า โทน่ะจะเท่งแล้วก็กองก็จะตุ๊ก นี่ก็จะใช้สองคนตีประสานงานกันคนนี้ก็เท่งคนนี้ตุ๊กเท่งตุ๊กเท่งเท่งตุ๊กเท่งตุ๊กไอ้คนตุ๊กก็ต้องดักรับคนเท่งก็ดักตีเท่ง
แล้วจุดเด่นของละครเท่งตุ๊กนะคะ ต่างจากละครอื่นๆยังไงคะ
ต่างกับละครอื่นๆละครในเนี่ยเขาจะมีแบบว่าคนหนึ่งเขาร้องร้องต่างหากคนลำลำต่างหาก จะมีจุดเด่นตรงว่า ละครเท่งตุ๊กเนี่ยต้องกล่าวตัวเองแล้วก็ต้องบอกว่าฉันเป็นตัวนี้นะเป็นชื่อชาละวันอย่างเรื่องชาละวันอะไรเงี้ย
ค่ะ
ต้องกล่าว พอกล่าวเสร็จเราก็ต้องเล่าให้เขาฟังเหมือนเขาเรียกว่าเจรจา ในท้องเรื่องเราชื่ออะไรจะไปไหน
ทั่วไปนะคะ จะเห็นได้ว่ามโนรากับเท่งตุ๊กนะคะ ชุดการแต่งกายนะคะ ค่อนข้างที่จะคล้ายกันมากๆเลยค่ะ มันแตกต่างกันหรือเปล่าคะระหว่างเท่งตุ๊กแล้วก็มโนราค่ะ
ใช่ มันโอ้มโนราเขามีปีก
ค่ะอ๋อ
อ่าถึงจะมีกลางปีกกลางหางเขาข้างหางเขาจะมีเป็นหางลง
ใช่ค่ะ
แต่ละครภาคนี้เท่งตุ๊กไม่มีปีกไม่มีหางใช้เป็นแบบผ้าหางหงผ้าโจงหางหงแต่ผ้าสามชายข้างหน้าก็เหมือนกัน แต่เขาจะผิดกันตรงข้อมือของมโนราเขาจะมีสายเลื่อยมา ประสานกับปีก
ค่ะ
อ่าเป็นปีกตอนเขาลำจะมีปีกย้อยลงมาแต่ของเราจะมีอินทนู อินทนูบนไหล่
ค่ะ
อ่าแต่เดี๋ยวนี้บางทีเขาก็ไม่ได้ใช้
มีผู้ที่สนใจเนี่ยสามารถเข้ามาติดต่อเรียนได้ไหมคะตอนนี้
ติดต่อเรียนได้
แล้วสามารถติดต่อได้ที่ไหนคะ
ก็ติดต่อได้ที่ครูนัทนี่แหละ ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง แปด ถ้าใครมีลูกหลานที่รักจริงๆนะ ก็ถึงไม่ได้ไปแสดงอ่ะร้านนี้จะเพาะหาไปลำถวายลำไหว้เจ้าที่เขาบนไว้เนี่ยแค่สิบห้านาที ก็ได้แล้วคนสี่ห้าร้อยบาท
จากประสบการณ์ของครูมนัสนะคะทำการแสดงมามีการแสดงที่ประทับใจที่สุดหรือเปล่าคะเล่าให้พวกเราฟังได้ไหมคะ
เป็นที่ประทับใจ
ใช่ค่ะ
เป็นที่ประทับใจก็คืองานของ งานที่เขาเป็นงานศิลปะวัฒนธรรมจริงๆที่อย่างอำเภอแกลงเนี่ย
อืม
ประทับใจมาก
ค่ะ
คือชาวบ้านหมู่นั้นน่ะเขาอยู่วังว่าเขาจะมีอะไรขยันอะไรเขย่ามดแดงเขาก็มีน้องๆมาเรียนเขย่ามดแดง แล้วของเราก็ไปรำวัฒนธรรมก็คือประจำถิ่นก็คือรำสิบสองท่าคือจะไม่ซ้ำกันมีหลายๆภาคมาเนี่ยประทับใจมาก
อืม รางวัลที่ครูมนัสภูมิใจมากที่สุดค่ะ
โอ้ที่ภูมิใจที่สุดก็คือไปประกวดที่ว่าเมื่อกี้ในสมุดนั่นนะ
ค่ะ
เดี๋ยวเอามาเปิด
เนี่ยคุณนัทภูมิใจมากไปหกคณะ เอาเด็กๆรุ่นปื้มนี่ไปยังอยู่ในเจ็ดแปดขวบเนี่ยเดี๋ยวจะได้เห็นเลยคุณนัทภูมิใจมากเลยถึงจะได้รางวัลที่สาม ขึ้นเวทีวันนั้นนะก็รู้สึกว่าภูมิใจเด็กๆก็ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวเท่าไหร่
ถึงจะไม่ได้รางวัลชนะเลิศนะคะ แต่ก็เป็นความภาคภูมิใจของคุณครูมนัสค่ะ อีกทั้งครูมนัสได้บอกกับพวกเราว่า มันคือความภาคภูมิใจ ดีใจที่เด็กๆได้มีวิชาติดตัว ได้นำท่ารำที่คุณครูมนัสสอนเนี่ยไปต่อยอดเป็นอาชีพ หรือนำไปหารายได้เพื่อส่งตนเองเรียนนะคะ ถึงแม้ในปัจจุบันเด็กๆที่มาเรียนในคณะจะน้อยลง เพราะว่าต้องเรียนหนังสือที่โรงเรียนด้วย แต่ครูมนัสก็ได้ฝากบอกกับทุกคนนะคะว่าไม่อยากให้ทิ้งในสิ่งที่ชอบไปค่ะ นอกจากสัมภาษณ์คุณครูมนัสแล้วนะคะ วันนี้เรายังได้มีบทสัมภาษณ์ของพี่ปื้มนะคะ ผู้ที่สืบสานวัฒนธรรมเท่งตุ๊กและยังเป็นศิษย์เก่าของวิทยาลัยพยาบาล Phrapokklao อีกด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกัญจนาสงกสารนะคะ ชื่อเล่นชื่อปื้มค่ะ ครูมนัสนี่แหละค่ะ เป็นญาติกันเนาะเขาแบบว่าเหมือนอยากหาคนมาสืบสานต่อค่ะ แบบละครชาตรีอย่างเงี้ยเนาะเขาก็ฝึกรุ่นลูกรุ่นหลานอ่ะเข้าจังหวะพอดีกับเราแบบว่าอยากร้องอยากรำพอดีเลย เราก็เลยแบบสนใจแล้วก็เริ่มหัด พี่เริ่มหัดตั้งแต่ตอนอายุเก้าขวบตอนอยู่ปสามอะค่ะ สำหรับครั้งแรกที่แบบไปออกงานรำอะค่ะ เป็นเหมือนเป็นงานไหว้ครูอะคือเราก็ ในความเป็นเด็กเราก็ไม่ได้แบบมีความรู้สึกอะไรเนาะตอนนั้นก็คือแบบเล่นๆร้องรำๆเล่นๆแต่เมื่อมันถึงแบบจุดๆนึงเขาให้เงินเรามาเป็นค่าตอบแทนในการรำเราคิดโอ้ เงินครั้งแรกที่ได้คืองานละร้อยห้าสิบบาท คือร้อยห้าสิบบาทสำหรับเราโอ้เราเป็นเด็กเนาะเราก็แบบไม่เคยมีรายได้หรือว่าไม่เคยทำเงินได้เงี้ยได้เงินร้อยห้าสิบโอ้ภูมิใจนะ ฝึกเสาร์อาทิตย์แล้วก็ถ้าจันทร์ถึงศุกร์ก็คือตอนเย็นหลังกลับมาจากเลิกเรียนก็คือฝึกกันจนถึงหัวค่ำเลย พี่ก็หอบการวงการบ้านในตอนสมัยเรียนนะคะเอามานั่งทำหลังโรงละครเลยก็เอาทั้งงานเราด้วยแล้วก็งานรำด้วยทั้งสองอย่างมันสามารถไปคู่กันได้ เรามารำนิดๆหน่อยๆเอ้ยมันจะไปได้อะไรแบบคนอื่นเขามองเขาอาจจะเห็นว่ามันเป็นอาชีพที่เต้นกินรำกินมันจะได้ เงินมากมายแค่ไหนแต่แบบว่าเราลองมาอยู่ในจุดจุดนี้จริงๆแล้วอ่ะคือไอ้การที่เต้นกินรำกินอ่ะมันก็สร้างรายได้ให้เราเยอะแยะมากมายเหมือนกันเนาะ อยากให้น้องๆทุกคนอ่ะ อนุรักษ์แล้วก็สืบสานงานตรงนี้เอาไว้เนาะสำหรับวันนี้พี่ก็หวังว่าทุกคนที่ได้มาที่นี่ก็คือจะรู้จากเราในความเป็นละครชาตรีเท่งตุ๊กเพิ่มมากขึ้นเป็นมรดกไทยมรดกหนึ่งในของจังหวัดจันทบุรีเนี่ยแหละค่ะที่ว่าอาจจะ ไม่ได้มีใครแบบมาอยากสนใจหรือว่ามาอยากมาเรียนรู้อะไรเนาะแต่วันนี้น้องๆทุกคนก็คือทำให้ทุกๆคนแบบได้เห็นว่า ยังมีความเป็นไทยแล้วก็อนุรักษ์ในแบบของจังหวัดจันทบุรีให้เราร่วมสืบสานกันต่อไปเนาะก็อยากขอบคุณตรงนี้ไว้ด้วยค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูมนัสนะคะ แล้วก็พี่ปื้มด้วยนะคะ ที่มาเล่าเรื่องราวของละครเท่งตุ๊กในวันนี้ ละครเท่งตุ๊กเนี่ยค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องราว ไม่ใช่แค่ท่ารำนะคะ แต่คือวิถีชีวิต อาชีพที่ยังคงมีอยู่ในปัจจุบันในจังหวัดจันทบุรีค่ะ ซึ่งพวกเราก็ไม่อยากให้วัฒนธรรมนี้สูญหายไปเลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะทำให้ทุกท่านได้รู้จักกับละครเท่งตุ๊กมากยิ่งขึ้น วันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ